5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นเนาะมาดูทองคำนะครับใน Time Frame Day ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับก็ปิดนะเป็นแท่งแบบนี้อีกแล้วนะครับ pin bar ซึ่งเป็นแนวโน้มเนาะว่าแบบเป็นการลังเลใช่ไหมครับ แต่ว่าไส้ที่เขาลงมาครับเขาพยายามที่จะลงนะครับ แต่เขาลงมา 2 วันแล้วไม่ผ่านแนวรับไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวดูวันนี้นะครับมีข่าวแรงอย่าง Nonfarm Payroll เนี่ยจะมีการเลือกทิศทางเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ามองส่วนตัวผมนะครับ ถ้าทะลุ 2,630 ลงมานะครับ มีโอกาสนะครับในสัปดาห์หน้าที่จะราคาจะไหลมาได้ถึง 2,560 เลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูใน time frame 1 ชั่วโมงกันครับ ว่าวันนี้เทรดยังไงได้บ้าง ก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะเราให้กรอบ sideway ไว้นะครับที่ 2668 นะครับถึง 2647 นะครับผม ราคานะครับได้มีการหลุดแนวรับนี้นะครับ ก็คือหลุด 2647 ลงมานะครับ ลงมาเกือบถึง demand zone ข้างล่างของเราเนาะตรงนี้ แต่ว่าไม่ถึงนะฮะ เขามาแค่ 34 เนาะ เนี่ยราคามาอยู่ที่ประมาณสัก 37 นะครับ เกือบถึง demand นะครับ แต่ไม่ถึงเนาะ เพราะฉะนั้นกรอบ sideway นี้ผมอาจจะตีลบไปก่อนเนาะ แต่ว่า สิ่งที่เราเห็นนะครับ ตอนนี้คือแนวต้านราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 2668 นะครับ ถึง 2670 เนาะ แนวต้านราคาจะอยู่ประมาณช่วง range นี้นะครับ ก็ ต้านนี้ผมตีไว้เป็นเส้นแนวนอนแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้ามองอีกแบบหนึ่งมันก็คือ sideway ในกรอบกว้างนี้แทนนะ 2670 นะครับ ถึง 2630 โดยประมาณนะครับ ก็คือราคา sideway อยู่ในกรอบนี้ ส่วนแนวต้านนะครับ เรายังคงเดิมไว้นะครับ ต้านบนนี้นะ เก็บไว้นะครับ 2677 นะครับ ถึง 2685 นะครับ ก็ยังเป็นต้านที่สำคัญ หลุดต้านนี้ไปนะครับ ไปเจอแนวต้าน Fibo กันก่อนนะที่แถว 2,700 เนาะ บวกกับตัวเลขจิตวิทยาแถว 2,700 นะครับ หลุดไปได้อีกที่ 2,720 นะครับผม Demand นี้ยังคงเก็บไว้นะครับสำหรับ 2630 เนาะ2630 demand นี้นะครับกรอบเขียวนี้ยังเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังรอเล่นนะครับผม แต่ถ้าใครนะครับอยากเทรดเนาะอาจจะต้องย่อย time frame ลงมานะครับผม ตอนนี้อาจจะมีแนวต้านย่อยๆอยู่ที่ประมาณสัก 2660 ถึง 2662 นะครับ ก็คือต้านย่อยตรงนี้ ขึ้นมาอาจจะตบ sell ได้นะครับ ขึ้นมาอาจจะตบ sell ได้ ส่วน demand ถัดไปนะครับ หลังจากนี้นะก็เหมือนเดิมเนาะเมื่อวานเราให้ไว้ตรงนี้นะครับ คือ 2613 นะครับ จนถึง 2617 หลุดไปได้นะครับ อีกโซนหนึ่งคือ 2606 นะครับ หลุด 2606 นะครับ ไหลยาวนะ ไหลยาวได้เลยนะครับ มาตรงนี้เลยนะ 2585 นะครับ ถึง 2588 นะครับ ตรงนี้ แล้วถ้าหลุดตรงนี้ไปอีกนะครับ เดี๋ยวเราอาจมีโอกาสเจอกันนะที่ 2560 นะครับ อย่างที่เราได้บอกในภาพ time frame day ไว้นะครับผม โอเค แต่ถ้าใครอยากเล่น sideway เนาะเราอาจจะต้องย่อย time frame ลงไปอีกนะครับ ขอไปดู time frame 15 นาทีครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะที่ชอบการเล่น sideway นะครับผม sideway นะ ตอนนี้เราเห็นละต้านอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรับของเราจะมีชัดๆอยู่ตรงนี้นะครับ 2640 นะครับ อันนี้คือบริเวณ sideway ถ้าราคาอยู่ใกล้กรอบบนอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะพิจารณาตบ sell ลงมาได้นะครับ แล้วถ้าราคาหลุดตรงนี้นะ 2654 โดยประมาณนะครับ ตรงนี้มีโอกาสนะครับที่ราคาจะไหลมาที่บริเวณ 2640 ได้นะครับ ตรงนี้มี demand ที่ซ่อนอยู่นะใน time frame 15 นาทีนะครับ นี่ตรงนี้ demand อยู่นี่นะ 2640 ถึง 2645 นะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากเล่น sideway กรอบจะอยู่ประมาณนี้ ต้านก็อยู่บนเนี้ย รับอยู่ล่างนะครับ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ ประจำวันนี้นะครับทุกคน ยังไงวันนี้มีข่าวแรงนะครับ ก็เทรดด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ MM รักษาพอร์ตกันให้ดีเนาะร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ และถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และใครอยากพูดคุยกับพวกเรา Duotrader สามารถทักไลน์ @duotrader มาได้เลย หรือจะคลิกลิงก์ใต้ description นี้ก็ได้นะครับ เรามีเรื่องของ Signal VIP และก็มีคอร์สเรียนด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และถ้ามีอะไรอัปเดตพิเศษจะมาทำคลิปเพิ่มให้ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ